พร้อมแล้วค่ะ
เอ้าเริ่มเลยค่ะ ต่อเลย ตรงไหนนะเอไม่ใช่ ไม่ใช่ เอแทนอันต่อไปค่ะ อันไหนดีอันไหนดีอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ ใช่ไหมเอ่ย เอไม่ใช่ เอตรงนี้เหรอลูก ไม่ใช่เอ้ย เอ้งงเลยอยู่ตรงไหนวะอ๋อเปลี่ยนอัน อ๋อช้างนี่จำได้ใช่ไหมลูกว่าตรงนี้ใช่ไหม อะไรต่อ ม้าลายตรงไหนนะม้าลาย ตรงไหนนะ อันแน่หมุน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  ลงยังลงยังลงแล้ว ยีราฟอยู่ไหนเอ่ย แตนแตน แตนแตนเอาละเหลือสองอันนี้แหละไม่ลงไม่ลง มันเหลือสองอันนะลูกมันเหลือสองอันดีดีดีคิดดี อันไหนอยู่ตรงนี้เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนอันนี้ก่อน อะไรอยู่ตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันไม่ลงอะลูก เอาใหม่สิมันเหลืออันเดียวอ่ะมันเหลืออันเดียวอ่ะ ฮะ ได้ยัง ได้ยัง หมุนหมุนหรือเปล่านะ ต้องหมุนหรือเปล่าลูก เย้ ตบมือหน่อยแทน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 